อีกหนึ่งคำถามครับที่ผู้หญิงจะถามเข้ามาเยอะก็ทำไมผู้ชายถึงเปลี่ยนไปแบบกระทันหันด้วยซ้ำบางทีนะครับเพราะว่าการที่ผู้ชายสักคนหนึ่งเข้ามาจีบผู้หญิงบางทีเขาก็หวังอะไรในตัวคุณ นะครับหวังอะไรในตัวคุณส่วนมากเลยนะครับถ้าจะให้พูดตามตรงก็คือผู้ชายมองผู้หญิงแวบแรก ผู้ชายยังไม่คิดหรอกว่าผู้หญิงคนนี้ควรจะเป็นแม่ของลูกของเราเราจะไปอยู่ด้วยกันอย่างชั่วฟ้าดินสลายผู้ชายมองผู้หญิงแวบๆก็ด้วย image นะครับหรือรูปร่างนะครับหน้าตาถูกใจทรวดทรงองค์เอวถูกใจก็เกิดการ spark เกิดขึ้นก็เข้าไปจีบแต่เบื้องหลังลึกๆแล้วจริงๆนะ day one หรือวันแรกเนี่ยลึกๆแล้วหลายๆคนก็คงจะตอบได้ว่ามันก็มีพื้นฐานมาจากเรื่องเซ็กส์นั่นเองนะครับเป็นในเบื้องต้นนะฮะดังนั้นนะครับสิ่งที่ผู้ชายจะทำให้คุณทั้งหมดในช่วงแรกนะครับมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขานะคุณต้องฟังไว้ก่อนมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขานะฮะไอสิ่งที่เขาโทรมาหาทั้งวันรายงานตัวทั้งวัน broadcast ตัวเองทั้งวันถ่ายรูปมาส่งทั้งวันนู่นนี่นั่นก็เพื่อจะพิชิตใจคุณ ให้คุณให้ในสิ่งที่เขาต้องการเพราะไอสิ่งที่เขาต้องการนั้นบางทีเป็นเรื่องของตัวคุณหรือเซ็กส์ขอดีๆคุณก็ไม่ให้เอาเงินไปซื้อคุณก็ไม่ขายแต่มันนั้นมันก็ต้องทำดีด้วยนะครับดังนั้นคุณอย่าไปยึดติดว่าช่วงแรกในสิ่งที่ผู้ชายทำนี้จะเป็นสิ่งที่เขาจะทำตลอดชีวิต นะฮะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือศึกษาตัวตนของเขาว่าสุดท้ายแล้วตัวตนของเขาในช่วงหมดโปรโมชั่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร นะฮะลองไปดูไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาว่าเขาใช้อย่างไรนะครับความสุขของเขาจริงๆแล้วคืออะไร อ่าคุณลองมองย้อนไปกับในอดีตได้จะดูจากโซเชียลเขาก็ได้นู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งถามเขาก็ได้นะครับว่าความสุขของเขาอะจริงๆแล้ว คืออะไร ถ้าเขามีเงินมีทองเยอะๆเขาจะทำอะไรนะฮะเขาอาจจะบอกก็จะอยู่กับคุณนู่นนี่นั่นคุณไม่ต้องฟังคุณยกตัวอย่างเลยก็ได้ว่าอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับฉันลองพูดมาสิถ้ามีเงินเยอะๆคุณจะทำอะไรลองไปดู mindset เขาหน่อยนะครับว่าวันที่เขาประสบความสำเร็จแล้ววันที่เขามีเงินแล้วหรือว่าวันที่เขาอยากมีความสุขในชีวิตประจำวันก็ตามถ้าไม่เกี่ยวกับเรา เขาจะทำอะไรนะลองไปฟังซิลองถามเขาดูซินะครับถ้าเขาบอกว่าเขาชอบนอนอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านชิลๆนะครับไม่ชอบออกไปเที่ยวไม่ชอบอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็เป็นคนประเภทหนึ่ง ถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้ามีเงินแล้วเขาจะท่องเที่ยวรอบโลกเลยโอ้โหสารพัดสารเพอะไรนู่นเนี่ยคุณก็จะรู้แล้วไอ้คนนี้เป็นคนชอบท่องเที่ยวแล้วดูซิเขาตรงกับไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณไหม นะฮะอันนี้ คือสิ่งที่คุณจะต้องศึกษาไม่ใช่ไปยึดติดกับรายละเอียดที่เขากระทำให้ในวันแรกนะฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะหมดไปนะครับมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับต้องมาดูว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาจริงๆแล้วคืออะไร การที่เราอยู่กับใครสักคนหนึ่งนะครับในวันแรกๆเลยจริงๆแล้วมันก็เหมือนเอาผลไม้มาทุกคนต่างผลไม้เอามาใหม่เหมือนกันมีเปลือกนะครับทุรงทุเรียนนู่นนี่มันก็มีเปลือกอะไรเต็มไปหมดนะครับดังนั้นสิ่งที่เราคุยกันวันแรกคือเอาเปลือกกับเปลือกมานั่งคุยกัน แต่สิ่งที่เราต้องรู้ให้ได้ว่าเนื้อในจริงๆคืออะไรคือเราต้องพยายามกระเทาะเปลือกเขาออกซึ่งมันใช้เวลา ผ่านคำถาม ผ่านการใช้ชีวิต ผ่านไลฟ์สไตล์ผ่านกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อที่จะดูว่าจริงๆแล้วเนื้อในของเขามันคืออะไร และสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องอยู่ด้วยไปตลอดชีวิต ดังนั้นนะครับ การที่คนเปลี่ยนไปไม่ใช่เรื่องแปลก เราก็เปลี่ยนนะฮะวันแรกๆคุณไม่ได้ตามเขา แต่พอหนึ่งเดือนคุณไปนั่งไล่บี้ไล่จิกไล่โทรหาเขาคุณเปลี่ยนไหมคุณก็เปลี่ยนนะครับ วันแรกที่เขาเข้ามาเขารายงานตัวคุณตลอดเวลาอ่านะครับแล้วอยู่พอถึงวันหนึ่งไปถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็อาจจะกลับไปเป็นตัวตนของเขาที่เขาเป็นได้นะครับ ตัวตนนี้แหละที่คุณต้องขุดออกมาให้เจอ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร และคนคนนี้แหละคือคนที่คุณจะต้องประสานและเดินต่อไปด้วยตลอดชีวิต ถ้าเขาเข้ากับคุณได้จริงนะครับ ความรักเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งคบยิ่งรู้สึกใกล้ ยิ่งทำกิจกรรม ยิ่งเจอ ยิ่งคุย ยิ่งมันยิ่งรู้สึกผูกพัน ยิ่งรู้สึกว่าไปกันได้ อันนี้คุณจะยิ่งใกล้กันเข้ามาเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดวันใดก็ตามที่คุณยิ่งอยู่แล้วรู้สึกยิ่งไกล สิ่งที่เขาชอบ ไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบ ความสุขของคุณไม่ใช่ความสุขของเขาไลฟ์สไตล์ของเขาคนละเรื่องกับคุณ ชีวิตคุณก็จะเดินห่างออกไปอย่างนี้ ก็ไม่ต้องเสียใจ เปลี่ยนความสัมพันธ์กันไปเป็นเพื่อนเป็นอะไรซะเขาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเพื่อนร่วมธุรกิจเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามแต่ในชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แต่อาจจะไม่ได้เหมาะที่จะมาเป็นคู่ชีวิตสำหรับคุณ อย่าไปบังคับยัดเยียดเอาใครเข้ามาในชีวิตเราให้ได้นะครับ เพราะว่าคิดซะว่าเขาเป็นเพศตรงข้ามแล้วมาทำดีกว่าเรา ก็เลยจะพยายามยัดเอาสถานะสามีให้นะจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ มันต้องเรียนรู้เพื่อให้เห็นเนื้อในและตัวตนที่แท้จริงก่อน และหลังจากวันนั้นถ้าคุณคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้ว คุณก็จะพัฒนาต่อไปสำหรับความสัมพันธ์ครั้งนั้น อย่าไปยึดติดกับอะไรช่วงแรกที่เป็นโปรโมชั่นครับ พยายามจะขุดเอาตัวตนของแต่ละฝั่งออกมาให้เจอ และถ้าเกิดว่าคุณสองคนสามารถตัวตนเนื้อในสามารถไปกันได้จริง นั่นแหละคุณจะเป็นคู่ที่มีความสุขและเป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกัน ถ้าความรักของคุณกำลังมีปัญหา ถ้าคุณคิดว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนเจ้าชู้ทั้งหมดเลย หรือว่าคุณยิ่งอยู่กับใครสักคนแล้วยิ่งรู้สึกว่ายิ่งคุยยิ่งห่างยิ่งคุยยิ่งห่างยิ่งไม่เข้าใจ แสดงว่าคุณกำลังไม่เข้าใจความรักในบางเรื่องนะครับคอร์ส New You ครับเหมาะกับความรัก สาม ประเภท หนึ่ง คือเริ่มต้นจีบกัน สอง คืออยู่กันมานานแล้วแต่ความรักเริ่มจืดจาง สาม คือมีคนเข้ามาในชีวิตเป็นปัญหาของมือที่สามคอร์ส New You จะบอกอะไรคุณ ตั้งแต่เข้ามาจีบกันครั้งแรกผู้ชายคิดอย่างไร สมองของเขาคิดอย่างไรนะครับ สารเคมีตัวไหนหลั่งออกมาทำให้เขารู้สึกเป็นโปรโมชั่น โอ้โลกนี้สดใสหมดเลยนะครับ พยายามจะทำทุกอย่างให้ เอาใจคุณให้ได้ แต่ปรากฏว่าในระยะเวลาหนึ่ง มันจะหมดโปร เรามีวิธีแก้ไขตรงนี้อย่างไร เราจะเพิ่มต้นทุนความรักตรงนี้ไปได้อย่างไรในช่วงนั้น ในช่วงที่คุณกำลังจีบกันมาแล้วอยู่กันไปแล้วนานๆนะครับ ความรักเดินเป็นเส้นตรงอาจจะดูเหมือนเรียบๆเฉยๆ คุณจะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้ความรักครั้งนี้รู้สึกว่ามัน colorful แล้วก็มีสีสันแล้วก็สดใสสำหรับคนที่อยู่กันไปแล้วแน่นอนปัญหาในชีวิตมือที่สามอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายเลย คงเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ทุกวันนี้นะครับ ยากที่คนเราจะอยู่ด้วยกันเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี แล้วก็ไม่มีเรื่องนี้มาข้องแวะในชีวิต แต่ถ้าปัญหานี้เริ่มเกิดขึ้นแล้ว คุณจะบล็อกมันออกไปอย่างไรนะครับ คุณจะมีวิธีการแก้ไขให้เขากลับมาอย่างไง แล้วสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่ เราจะขจัดเขาออกไปจากชีวิตได้อย่างไร โดยให้เราไม่รู้สึกเจ็บปวด และถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่ ผมมีวิธีที่จะทำให้เขากลับมารักคุณจริงๆ คอร์ส New You ครับ เก้า คลิปทั้งหมด เก้า ชั่วโมงเต็ม ห้า คลิป แล้วก็ สี่ ไลฟ์ ดูย้อนหลังได้ไม่จำกัดเวลา เรียกว่าอายุไม่มีหมดนะครับ คุณสามารถจะมาดูทบทวนซ้ำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ New You ครับ จะเปลี่ยนคุณให้รักเป็น คุณจะประสบความสำเร็จและสมหวังในความรักจริงๆครับ